เรื่องจริงของเด็กชายวัยเก้าขวบ ที่เขาไม่มีเพื่อนเล่น แถมยังโดนรังแกด้วยซ้ำพ่อกับแม่เลยตัดสินใจ ซื้อสุนัขเพื่อให้ลูกชายคลายเหงา แต่เจ้าสุนัขตัวนี้กลับเข้ามาเติมเต็มทุกช่วงเวลาของการเติบโต กลายเป็นเพื่อนรัก และเป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะสร้างความตราตรึงให้เขาไปตลอดกาลในภาพยนตร์เรื่อง My Dog Skip เจ้าหมาน้อยเพื่อนรัก แรกเรื่องมาเราจะได้เจอภาพของสุนัขตัวหนึ่งที่ตั้งอยู่บนห้องนอนของใครบางคน จากนั้นจะเป็นการเล่าเรื่องราวของวิลลี่ในความทรงจำของเขา ที่เล่าว่าเขาเติบโตจากยาซูซิตี้ รัฐมิสซิสซิปปี ในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่สอง ในตอนนั้นเราจะได้เจอกับวิลลี่ ที่เล่าว่าเขามีเพื่อนบ้าน เป็นนักกีฬาชื่อดัง นั่นคือดริงค์เขาเป็นนักเบสบอลมืออาชีพ และเป็นเพื่อนสนิทต่างวัยคนเดียวของเขา แต่ก็น่าเศร้า เพราะอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ดิ้งจะถูกเกณฑ์ไปรับใช้ชาติ เขาเลยไม่อยากให้ดิ้งไป ถามว่าดิ้งจะไปนานแค่ไหน แต่เจ้าตัวที่ไม่รู้ เขาก็ไม่สามารถตอบได้ วิลลี่เลยบอกอย่างเศร้า ว่าถ้าพี่ไม่อยู่ แล้วใครจะสอนเบสบอลให้เขา แต่ดิ้งก็เชื่อว่าวิลลี่น่ะทำได้ แค่ลองกล้าออกไปเล่นกับเพื่อนๆดูสักเกม ใครจะไปรู้ว่าหากเขาลงเล่นอาจจะมีสาวมารอเชียร์ก็ได้ ได้ยินเช่นนั้น วิลลี่ก็เขินขึ้นมาทันทีจากนั้นเขาก็เล่าเรื่องพ่อกับแม่ ที่พ่อเป็นทหารผ่านศึก สูญเสียขาจากการรับใช้ชาติทำให้หน้าที่ของพ่อกับแม่ มันก็สลับกัน พ่อทำอาหาร ส่วนแม่ซ่อมแซมงานบ้าน ซึ่งเขายังบอกอีกว่า พ่อเป็นคนค่อนข้างเข้มงวด แม้จะดูขึงขังน่ากลัว เหมือนชายชาติทหารก็ตาม แต่ก็อ่อนโยนในบางมุม ตกค่ำวันเดียวกันนั้น แม่ก็พูดถึงเรื่องวันเกิดของวิลลี่ที่ใกล้เข้ามา เลยถามว่าลูกอยากจัดงานวันเกิดหรือเปล่าแต่เจ้าตัวก็นิ่ง ส่งยิ้มอย่างเดียว พ่อเลยดุให้เขาตอบแม่ไป ว่าอยากจัดหรือไม่อยากจัด สอนให้เขากล้าตัดสินใจ และพูดออกไปตรงๆ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเขาก็อยากจัดนั่นแหละ แต่ก็ไม่กล้า แม่เลยยื่นการ์ดคำเชิญให้ ให้ลูกนำไปแจกเพื่อนๆ เชิญเพื่อนมาร่วมงานวันเกิดที่บ้าน เขาที่ไม่รู้จะเชิญใครดี เลยให้แม่ลองยกตัวอย่างให้ฟัง พ่อเลยพูดชื่อ ลูกชายของเพื่อนอีกซอย แต่วิลลี่ก็ค้านทันทีเพราะว่านั่นเป็นรุ่นน้อง ห่างกับเขาต้องห้าปี แถมยังถือขวดนมกินอยู่เลย ฟังเช่นนั้น พ่อเลยถามกลับว่าลูกเล็งเอาไว้ว่าจะชวนใครบ้าง ให้ลองกลับไปคิดดู แม่อุตส่าห์ทำการ์ดคำเชิญให้ หากอยากเชิญใครก็แค่เขียนชื่อลงไป ทำเอาวิลลี่เขาก็คิดหนัก ขอตัวขึ้นนอนทันที แม่ได้เห็นแบบนั้นก็เป็นเครียด ที่ลูกชายของเราไม่มีเพื่อนเลยสักคน แถมอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ดิงก็จะไปรับใช้ชาติ ลูกชายเราคงเหงาน่าดูก่อนแม่จะพูดบางอย่าง ที่เหมือนว่าเธอจะปรึกษากับพ่อไปก่อนหน้านี้ แต่พ่อก็ยังยืนยันเหมือนเดิม มองว่ายังไงวิลลี่ก็ยังไม่พร้อม ตัดมาในวันที่ทหารต้องไปรับใช้ชาติ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือดิงเหล่าแฟนคลับตัวน้อยก็มารอส่งเขา และบอกลา พร้อมขอลายเซ็นเป็นที่ระลึก ส่วนวิลลี่ที่มองว่าดิงเป็นเพื่อนรักข้างบ้านของเขามาโดยตลอด เขาก็เศร้า ไม่กล้าไปบอกลาด้วยซ้ำ ดิงที่หันมาเห็น เลยขอเวลาสักห้านาที เดินมาทักทายวิลลี่ ถามว่าเขาไม่คิดจะไปบอกลากันหน่อยหรือ แต่วิลลี่เขาก็ยังนิ่ง ดิงเลยบอกว่าหากเขากลับมาเมื่อไหร่ เขาหวังว่าวันนั้น วิลลี่คงปาลูกโค้งได้เก่งกว่าเขา ก่อนจะมอบของบางอย่างให้ นั่นคือหมวกทีมเบสบอล เนื่องในวันเกิดของวิลลี่ ที่เขายังจำได้ วิลลี่ที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมาก พร้อมโบกมือลาอวยพรให้ดิงโชคดี พอที่ออกไปเห็นลูกก็มองดู ที่ลูกต้องบอกลาเพื่อนหนึ่งเดียวของเขา แต่ในตอนนั้นเพื่อนๆแก๊งอ้วนผอมก็ปาลูกบอลใส่หน้าเขาเต็มๆ พร้อมพูดจาท้าทายวิลลี่ แต่ว่าเขาก็ไม่ตอบโต้ เดินเจ็บเข้าบ้าน ทำเอาพ่อที่เห็นลูกโดนรังแก แกก็ไปต่อไม่เป็น และเมื่อถึงวันเกิดของวิลลี่ แน่นอนว่าไม่มีเพื่อนมาร่วมงานสักคน มีแต่ปู่ย่าตายาย และแม่ของดริง ซึ่งเหล่าญาติๆก็มอบของขวัญให้เขา วิลลี่ที่แกะดูเขาก็ชอบทุกอย่างที่ญาตินั้นให้ ส่วนพ่อที่ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ เลยซื้อตุ๊กตาให้ลูก แม่ที่รอมอบของขวัญก็ยืนครุ่นคิดอย่างหนัก ก่อนจะยกของขวัญกล่องเบ้อเร่อให้กับลูก พอเห็นเช่นนั้น พ่อก็รู้เลยว่าข้างในคืออะไร เลยเตรียมจะห้าม แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะวิลลี่แกะไปเรียบร้อย ก่อนเจ้าตัวจะร้องลั่นด้วยความดีใจ เพราะว่านั่นคือสุนัขตัวน้อย ที่แม่ซื้อมาให้กับเขา ทำให้เขาก็ตื่นเต้นดีใจ อุ้มน้องหมาอย่างเอ็นดู แต่ระหว่างที่ลูกชายกำลังแฮปปี้อยู่นั้น อยู่ๆพ่อก็ตัดจบ ด้วยการไม่อนุญาตให้เขาเลี้ยงน้องหมา อุ้มไปจากอกของลูก และเก็บเข้ากล่องทันที ทำให้วิลลี่เขาก็เสียใจมาก ถามพ่อทำไมทำแบบนี้ แต่ว่าพ่อก็ไม่ตอบ อุ้มน้องหมาไปจากเขา วิลลี่เลยเดินร้องไห้ขึ้นห้องของเขาไป แม่เลยตามไปปลอบใจ ขอโทษกับลูก ที่แม่กับพ่อเราไม่ได้ตกลงกันให้ดี แต่แม่ยังยืนยันว่าแม่อยากให้ของขวัญชิ้นนี้กับลูก แม้ว่าพ่อจะมองว่าลูกยังไม่พร้อม วิลลี่เลยแทรกขึ้นไปทันที บอกว่าเขาอายุเก้าขวบแล้ว เขาไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงสักตัว ทำไมเพื่อนบ้านฝั่งโน้น ลูกชายอายุน้อยกว่าเขาอีก ยังมีทั้งหมาทั้งแมวและนก และเขาคิดว่าเขาสามารถดูแลสัตว์เลี้ยงได้จริงๆนะแม่ ทำเอาคนเป็นแม่ที่ได้ยิน เธอก็เห็นใจลูก ครุ่นคิดหาทางออกเรื่องนี้ สามีที่เห็นว่าภรรยายังไม่เอาสุนัขไปคืน เขาก็รีบถาม แต่แม่ก็ตึงตังใส่พ่อ ไม่พอใจที่เขาทำกับลูกแบบนี้ พ่อก็มีเหตุผลของพ่อ บอกว่าวิลลี่ยังเด็ก การเลี้ยงหมามันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ แต่ภรรยาก็เถียงทันที ว่าความรับผิดชอบมันก็อีกเรื่อง แต่ลูกต้องการเพื่อน เท่านั้นแหละ พ่อก็ร่ายยาว ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หากว่าลูกของเราผูกพันกับเจ้าหมาตัวนี้ หากลูกเรียนรู้จักความรัก แล้วหากหมานั่นจากลูกเราไป ลูกยังไม่พร้อมกับความเศร้าเหล่านี้เขาอาจจะไม่สามารถรับมือความเจ็บปวดได้แต่แม่ก็ค้านขาดใจเราไม่มีทางรู้เลยว่าลูกจะรับมือได้หรือเปล่าหากเราไม่ให้โอกาสกับเขาและหากสิ่งที่สามีทำอยู่นั้นเรียกว่าเป็นการปกป้องลูกแล้วก็เธอมองว่านี่ไม่ใช่การปกป้องลูกด้วยซ้ำก่อนเธอจะขอตัดสินใจเองว่าเธอจะให้ลูกชายเลี้ยงหมาตัวนี้หากสองสัปดาห์เกิดปัญหาแล้วก็เธอนี่แหละจะนำสุนัขตัวนี้ไปคืนที่ฟาร์มด้วยตัวเองวิลลี่ควรได้รับโอกาสและเขาสมควรได้ลองดูสักครั้งในคืนเดียวกันนั้นแม่ก็รอให้ลูกหลับแอบย่องเบาเอาน้องหมาไปวางไว้ข้างเตียงวิลลี่ที่ได้ยินเสียงบางอย่างเขาก็ตื่นขึ้นมาดูก่อนจะเจอน้องหมาอีกครั้งเลยรีบเข้าไปอุ้มไปกอดไปหอมดีใจที่พ่อยอมให้เขาเลี้ยงพร้อมพูดคุยกับน้องหมาตัวนี้ว่าเขาเป็นลูกคนเดียวน้องหมาก็เป็นลูกคนเดียวเหมือนกันใช่ไหมจากนี้ไปเราจะดูแลกันและกันเขาจะดูแลน้องหมาให้ดีที่สุดพร้อมตั้งชื่อน้องหมาว่าสควิปซึ่งวิลลี่ก็เล่าว่านี่คือเรื่องราวของจุดเริ่มต้นความรักของเขากับเจ้าสควิปตั้งแต่นั้นมาเขามีเพื่อนเล่นคือเจ้าสควิปตัวน้อยทุกเช้ามันจะมารอเขาเข้าห้องน้ำและมันก็สงสัยมากๆว่าชักโครกคืออะไรด้วยความที่มันตัวเล็กมันเลยยังปีนดูไม่ถึงวิลลี่ที่เห็นความน่ารักสดใสทุกวันเขาก็มีความสุขมากและในทุกเย็นเจ้าสควิปก็จะมารอที่หน้าประตูเพื่อรอวิลลี่เลิกเรียนส่วนวิลลี่ก็จะคอยเช็คว่าน้องหมาโตแค่ไหนแล้วซึ่งน้องหมาก็โตเร็วกว่าคนมากๆสูงขึ้นเยอะเลยจนตอนนี้ไม่กี่สัปดาห์มันก็เริ่มปีนชักโครกได้แล้วผ่านไปเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นเจ้าสควิปก็เริ่มโตเป็นหนุ่มน้อยจนวิลลี่ก็เหลือจะเชื่อแถมความแสบของเจ้าสควิปมันนี่ก็เหลือเกินแอบจิบชาของพ่อตอนที่พ่อเผลอพอพ่อทำความสะอาดบ้านเสร็จปุ๊บมันก็ลื้อคุ้ยถังขยะแถมยังส่งยิ้มเยาะเย้ยพ่อแบบว่าให้พ่อเริ่มต้นทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดจนพ่อก็อยากจะ crazy และถึงแม้ว่าวิลลี่จะมีความสุขกับครอบครัวและน้องหมาแค่ไหนแต่ที่โรงเรียนเพื่อนๆก็ยังไม่เล่นด้วยและเขามักจะโดนแกล้งอยู่เสมอกระทั่งในวันนั้นแม่ก็ไปรับลูกจนได้เห็นว่าลูกถูกเพื่อนแกล้งและบูลลี่ทำให้แม่ก็เศร้าไปด้วยก่อนจะมองไปที่หน้าของเจ้าสควิปและคิดบางอย่างออกจับน้องหมามานั่งเบาะคนขับบีบแตรเรียกลูกวิลลี่ที่หันไปเห็นเขาก็ยิ้มชอบใจเพราะเหมือนว่าเจ้าสควิปขับรถมารับเขานั่นเองไม่เพียงแค่นั้นแม่ยังเล่นใหญ่เวอร์ทำเหมือนว่าเจ้าสควิปขับรถได้พาขับรถรอบชุมชนโชว์ผู้คนแถวนั้นใครเห็นก็เป็นต้องอึ้งที่น้องหมาขับรถได้เพื่อนๆในห้องเรียนของลูกที่มองมาก็ต่างตกใจส่วนสองแม่ลูกที่หมอบอยู่ข้างล่างและคอยเหยียบคันเร่งทั้งสองก็ขำก๊ากเลยทำให้ตั้งแต่นั้นคนในชุมชนก็เริ่มจำเจ้าสควิปได้กระทั่งในวันหนึ่งวิลลี่ก็ไปซื้อของให้แม่พ่อค้าที่เห็นเจ้าสควิปเขาก็ทักทายพร้อมให้ขนมมันฟรีๆอีกด้วยในตอนนั้นสาวสวยในห้องเรียนเดียวกันเธอก็เดินเข้ามาพอดีวิลลี่ที่เห็นหน้าเธอเขาก็เขินอายไม่กล้าสบตาแต่อยู่ๆเจ้าสควิปมันก็ม้วนตัวลงไปกลิ้งที่พื้นหนูน้อยริเวอร์ที่หันมาเห็นก็เดินมาทักถามว่าหมาตัวนี้ของนายใช่ไหม เธอเห็นมันขับรถและน่ารักมากๆก่อนเธอจะจากไปเธอยังส่งยิ้มหวานและนัดเจอเขาที่โรงเรียนอีกด้วยทำเอาวิลลี่ก็เขินจะแย่พ่อค้าที่เห็นแบบนั้นเลยแซวว่าเจ้าสควิปมันนี่ฉลาดจริงๆดูเหมือนว่ามันจะช่วยเขาจีบสาวนั่นและในทุกสุดสัปดาห์เด็กๆก็จะมาดูหนังที่โรงหนังแต่เจ้าสควิปก็ตามวิลลี่เข้าไปแถมยังเลือกที่นั่งถูกซะด้วยไปนั่งข้างหนูน้อยริเวอร์จนวิลลี่ก็ได้ใกล้ชิดเธอและได้ดูหนังข้างๆเธอนั่นเองแต่ถึงเช่นนั้นไอ้แก๊งอ้วนผอมก็ยังคอยแกล้งวิลลี่ไม่เลิกเอาป๊อปคอร์นปาใส่เขาหลายวันต่อจากนั้นวิลลี่กับแม่ก็ได้ดูข่าวเกี่ยวกับสงครามเลยอดคิดถึงดริงไม่ได้ก่อนเขาจะหันไปถามเจ้าสควิปว่าคิดเห็นอย่างไรกับฮิตเลอร์ซึ่งเจ้าสควิปก็รู้ภาษาเวอร์แยกเขี้ยวใส่แทนคำตอบเช้าวันต่อมาวิลลี่ก็มาที่บ้านของดริงเพื่อฝากแม่ของเขาส่งจดหมายไปหาดิงเพื่อนรักและเฝ้ารอดิงกลับบ้านหลายวันต่อจากนั้นระหว่างที่เขานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านของดริงเจ้าสควิปก็เล่นบอลวิลลี่เลยปาบอลออกไปไปให้มันเก็บแต่ลูกบอลมันก็ดันข้ามฟากไปหาหนุ่มน้อยผิวดำที่มาช่วยครอบครัวทำความสะอาดฝั่งโน้นวิลลี่เลยเดินข้ามฝั่งไปทักทายโดยมีแม่ของดริงนั่งมองอยู่ซึ่งวิลลี่ก็ถามเด็กชายคนนี้ว่าเขาเล่นกีฬาเป็นไหมโยนลูกโค้งเก่งเท่าดิงหรือเปล่าเด็กชายเลยถามว่าดิงคือใครเขาไม่รู้จักแต่ฝั่งที่พวกเขาอยู่นั้นมีคนเล่นเบสบอลได้เก่งโคตรๆเขามีชื่อว่าวาโดเกรสถ้าวิลลี่ได้เห็นแล้วก็จะอึ้งเลยแหละก่อนที่เด็กชายจะชื่นชมหมาของวิลลี่ในตอนนั้นแม่ของดิงก็เรียกเพราะดูเหมือนว่าดิงจะส่งของบางอย่างมาให้เขาต่อมาที่โรงเรียนครูก็ให้นักเรียนออกมาเล่าบางอย่างหน้าชั้นเรียนให้โชว์ความสามารถหรือพูดคุยเรื่องงานอดิเรกของสะสมอะไรทำนองนั้นวิลลี่เลยได้โอกาสยกกล่องบางอย่างออกไปบอกว่านี่คือหมวกของนายทหารจากสงครามและนี่คือเข็มขัดของอีกคนที่มีชื่อติดเอาไว้อยู่ด้วยเพื่อนๆในห้องที่เห็นก็เริ่มไม่เชื่อว่าวิลลี่จะมีของพรรค์นั้นได้อย่างไรโม้หรือเปล่าก่อนที่วิลลี่จะอ่านจดหมายบางอย่างให้พวกเขาฟังนั่นเป็นจดหมายที่ดริงส่งมาให้เขียนเล่าเรื่องที่กองทัพส่วนบรรทัดสุดท้ายดิงได้เขียนถึงเขาสัญญาว่าจะกลับมาสอนเบสบอลและอยากเจอเจ้าสควิปของเขามากเพื่อนๆที่รู้ว่านี่เป็นจดหมายของดิงพวกเขาก็อึ้งและวิลลี่คงสนิทกับดิงมากๆหลังเลิกเรียนเจ้าสควิปก็มานั่งรอวิลลี่ส่วนไอ้แก๊งอ้วนผอมก็มาดักรอเล่นงานวิลลี่ตอนเผลอฉีกจดหมายของดิงทิ้งทำให้เขาก็เสียใจมากแต่แก๊งอ้วนผอมก็ไม่จบแค่นั้นฉกของพวกเขาไปก่อนจะท้าดวลว่าหากอยากได้คืนแล้วก็ต้องไปเล่นฟุตบอลอเมริกากับพวกเขาก่อนถ้าชนะได้ก็เอาคืนไปเลยซึ่งวิลลี่ที่อยากได้คืนมากเขาก็ยอมเล่นโดยแบ่งทีมสองคนหนึ่งในแก๊งอ้วนผอมก็อยู่ทีมเดียวกันกับเขาและสอนวิธีเล่นแต่แน่แหละวิลลี่เล่นไม่เป็นเขาก็ล้มตึ้งอย่างเดียวแถมพวกเขายังเล่นแรงซะด้วยส่วนเจ้าสควิปก็รอลุ้นอยู่ขอบสนามคอยเห่าเชียร์เขา ในตอนนั้นหนูน้อยริเวอร์ก็มารอเชียร์ด้วย ซึ่งจังหวะที่บอลกลิ้งกระดอนมาทางเขา เธอก็ส่งเสียงเชียร์ให้วิลลี่วิ่งไปหยิบบอลแล้ววิ่งออกไปซะ แต่วิลลี่ที่ยังงงๆอยู่นั้น เขาก็เหม่อลอยทำให้เจ้าสควิปที่รอช้าไม่ได้ มันก็วิ่งไปคาบบอลกระโดดมาหาวิลลี่ พร้อมคาบบอลเอาไว้อย่างแน่น พอเห็นแบบนั้น เขาก็อุ้มเจ้าสควิปแล้ววิ่งสับรอยยี่ไปที่เส้นชัย จนเขาก็ชนะในที่สุด สาวที่เห็นแบบนั้นก็ชื่นชม ไม่ต่างจากแก๊งใจแอนที่อดชื่นชมไม่ได้ ในคืนเดียวกันนั้น แก๊งใจแอนก็ปาหน้าต่างเรียก ถามว่าวิลลี่อยากเข้าแก๊งเราไหม ถ้าอยากเข้าก็ลงมาข้างล่าง เรามีบททดสอบเข้ากลุ่มภายในคืนนี้ ซึ่งวิลลี่ที่อยากมีเพื่อนจริงๆ เขาก็เตรียมจะลงไป ย่องเบากลัวพ่อจะตื่น แต่เขาก็เผลอทำของหล่น เจ้าสควิปก็ฉลาดเวอร์ โผล่หน้าไปที่ห้องนอนของพ่อ เนียนๆว่าเป็นเสียงของมันเอง พอเห็นว่าทางสะดวก วิลลี่ก็ไปกับแก๊งใจแอน ซึ่งพวกเขาก็ไปยังสุสาน ก่อนจะเล่าตำนานแม่มดลึกลับที่อยู่ในสุสานแห่งนี้ เธอจะออกล่าเหยื่อในยามราตรี กินผู้ชายเป็นอาหาร และหากวิลลี่ค้างคืนที่นี่ได้ โดยที่ไม่โดนแม่มดจับกินแล้วก็ พวกเขาจะยอมให้วิลลี่เข้ากลุ่มทันที ซึ่งวิลลี่ที่อยากมีเพื่อน เขาก็ตกลงทำตามนั้น และแม้ว่าเขาจะกลัวก็ตาม แต่ถึงอย่างไร เขาก็มีเจ้าสควิปที่อยู่เป็นเพื่อน แก๊งใจแอนที่ออกมารอข้างนอก พวกเขาก็สบประมาท มองว่ายังไงวิลลี่ก็ต้องหางจุกตูดกลับบ้านแน่นอน ส่วนวิลลี่ในตอนนี้ เขาก็นั่งกล้าๆกลัวๆกับเจ้าสควิป ในตอนนั้นก็มีแสงสว่างจ้า แต่ไม่ใช่แม่มดอะไรหรอก ดูเหมือนว่าจะมีคนมาทำอะไรลับๆล่อๆ ขนของเข้าออกจากสุสานมากกว่า เจ้าสควิปที่เห็นแบบนั้น มันก็วิ่งไปเห่า ทำให้ชายสองคนนี้ก็จะจัดการเขา วิลลี่เลยตะโกนเรียกน้องหมาให้ไปจากที่นี่ แต่ก็โดนพวกเขาจับไว้ซะก่อน พร้อมขู่ให้เขากลัว ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด ไม่งั้นน้องหมาเองตุยแน่ ทำให้วิลลี่ที่กลัว เขาก็นั่งนิ่งจนเผลอหลับไปถึงเช้า เพื่อนๆที่ไม่เห็นก็งงอะดิ ที่วิลลี่อยู่ถึงเช้าได้ยังไง แต่ว่าเขาก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องชายสองคนนั้นอีกเลย ส่วนแก๊งใจแอนก็รับพวกเขาเข้าแก๊งโดยสมบูรณ์ ทำให้เขาก็มีเพื่อนแบบจริงจัง เจ้าสควิปก็ไป join group กับพวกเขาทุกที่ ไม่ว่าวิลลี่จะทำอะไร ก็จะมีเจ้าสควิปตามพ่วงไปด้วย เรียกได้ว่าเป็นเงาตามตัวของวิลลี่ก็ว่าได้ และเขากับหนูน้อยริเวอร์ ทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนรู้ใจกัน ทั้งสองมักแลกเปลี่ยนหนังสือที่ชอบ วิลลี่เคยเล่าให้เธอฟังว่า โตขึ้นเขาจะเป็นนักเขียนให้ได้ เขาอยากเขียนเรื่องราวของตัวเองลงไป แล้ววันไหนที่วิลลี่ไปเรียน เจ้าสคริปที่ว่างจัด มันก็จะเดินไปทั่ว เดินไปตรงนั้นตรงนี้ ใครเห็นก็ทักทาย บางคนก็ให้ขนม ซึ่งวันนี้มันก็เดินมาตรงโซน ย่านที่เป็นคนผิวดำ เพื่อไปหาเพื่อนหมาแถวนั้น และดูความเป็นอยู่ของพวกเขา เด็กชายที่เคยคุยกับวิลลี่วันนั้น พอเห็นเจ้าสคริปเขาก็มาเล่นด้วย เล่าให้เจ้าสคริปฟัง ชี้ให้ดูว่าพี่คนนั้นไง ที่เก่งกีฬาสุดๆ และเขาก็เทพมากที่นี่ พอวิลลี่เลิกเรียนมา ก็มาเรียกเจ้าสคริปกลับบ้าน ต่อมาจากนั้นไม่นาน เด็กๆก็ต่อแถวเข้าไปดูหนังในโรง โดยคนผิวดำก็ต้องเข้าอีกทาง วิลลี่ที่มองไปเห็นเด็กชายคนนั้น เลยเล่าให้แก๊งใจแอนฟัง ว่าเพื่อนคนนั้นบอกว่า รุ่นพี่ผิวดำของเขาที่มีชื่อว่าวาลโดเกรสเขาเล่นกีฬาเก่งกว่าดิกมากๆแต่แก๊งไจแอนท์ก็ไม่เชื่อจะมีใครเก่งกว่าดิกได้อีกแล้ววันนี้ที่โรงหนังก็ฉายหนังเรื่องสุนัขเคนายเล่าถึงความเก่งกาจและความเชี่ยวชาญที่มันเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชาติทำให้เด็กๆที่เห็นแบบนั้นก็หันขวับมาที่เจ้าสควิปทันทีเท่านั้นแหละตั้งแต่วันนั้นมาพวกเขาก็ช่วยกันฝึกเจ้าสควิปทำตามหนังเด๊ะๆสอนให้มันช่วยเหลือชาติไม่ว่าจะเป็นตามหาวัตถุแปลกปลอมช่วยจับคนร้ายซึ่งเจ้าสควิปมันก็แสนรู้ไปหมดทำเป็นทุกอย่างทำให้วิลลี่ก็ตัดสินใจพาเจ้าสควิปไปสมัครเป็นสุนัขเคนายเจ้าหน้าที่ที่ดูหน่วยก้านของมันก็ผ่านหมดแต่ติดอยู่เรื่องเดียวคือลูกลองกองฝั่งซ้ายของมันหดไปข้างหนึ่งไม่ตรงตามมาตรฐานวิลลี่ที่อยากให้เพื่อนรักสี่ขาได้รับใช้ชาติเขาก็ขอร้องเจ้าหน้าที่ให้ดู skill ของเจ้าสคริปก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซึ่งวิลลี่ก็สั่งให้มันหมุนรอบตัวแต่เจ้าหมาก็ทำตรงข้ามดันหมอบลงพอได้ยินคำสั่งให้ยืนก็ดันไปหมุนรอบตัวสงสัยไม่อยากเป็นสุนัขเคนายละมั้งทำเอาวิลลี่เขาก็เดินเศร้าออกมาเพราะอยากให้เจ้าสควิปได้เป็นเกียรติในการรับใช้ชาติในวันเดียวกันนั้นชาวบ้านก็ตะโกนขับผ่านแจ้งว่าวันพรุ่งนี้ดิกกับพลทหารจะได้กลับบ้านเด็กๆที่ได้ยินก็ดีใจมากไปรอถือป้าย Welcome Home ต้อนรับดิกกลับบ้านซึ่งก็รออยู่พักใหญ่พอรถโดยสารมาจอดก็จะเป็นผู้โดยสารสัญจรซะมากกว่าส่วนท้ายรถก็จะมีนายทหารที่เสร็จสิ้นภารกิจหรือปลดประจำการเด็กๆที่รอเจอดิกพวกเขาก็รุ้นแต่ผู้โดยสารที่ลงมาเป็นคนสุดท้ายก็ยังไม่ใช่ดิกอยู่ดีทำให้ครอบครัวของดิกก็เริ่มเศร้าไม่ต่างจากเด็กๆคิดในแง่ดีว่าเขาอาจจะพลาดรถโดยสารคันนี้ก็ได้แต่ในคืนที่ฝนตกหนักคืนหนึ่งนั้นเจ้าสควิปก็ได้ยินเสียงรถมาจอดข้างบ้านมันเลยมองผ่านหน้าต่างวิลลี่เลยตื่นมาดูด้วยพบว่านั่นคือดิกที่ลงมาจากแท็กซี่ด้วยชุดเสื้อผ้าธรรมดาไม่ใช่เครื่องแบบทหารอะไรทั้งนั้นแถมยังมาในยามราตรีซะด้วยเขาได้เห็นเช่นนั้นเลยวิ่งลงไปทักทายแต่ดิกกลับนิ่งมากในมือถือขวดเหล้าเหมือนจะดื่มมาเต็มที่พอหันมาเจอหน้าวิลลี่เขาก็เดินหนีเข้าบ้านไปเก็บซ่อนตัวอยู่ในบ้านไม่ออกมาเจอใครหลายสัปดาห์จนชาวบ้านและเด็กๆก็เริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่บางก็ว่าเขาแหกค่ายทหารหนีไปบางก็ว่าเขาเป็นบ้าสติหลุดวิลลี่ที่รักและเคารพดิกมาโดยตลอดเขาก็ไม่อยากฟังอะไรแบบนี้ ต่อมาจากนั้นไม่นานสองพ่อลูกก็มาเก็บสมุนไพรในป่าในตอนนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงคนล่าสัตว์พ่อเลยบอกให้ลูกหมอบลงตะโกนบอกคนล่าสัตว์ว่ามีคนอยู่ตรงนี้ระหว่างรอพวกเขาปรากฏตัวเจ้ากวางที่ถูกล่ามันก็วิ่งออกมาล้มต่อหน้าพวกเขาวิลลี่ที่เห็นแบบนั้นเขาก็เศร้ามากก่อนคนล่าสัตว์จะออกมาทักทายแต่สำหรับวิลลี่จิตใจเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสงสารเจ้ากวางตัวนี้พอได้เห็นบาดแผลของมันเขาก็ร้องไห้ขอให้พ่อพามันไปรักษาบอกว่ามันยังไม่ตายนะพ่อเราช่วยมันไม่ได้หรือพ่อที่ไม่อยากล้ำเส้นของนักล่าสองคนนี้เลยเรียกลูกกลับบ้านก่อนจะมีเสียงปั้งตามมาอีกนัดทำให้วิลลี่ก็รู้เลยว่าเจ้ากวางตัวนั้นจากไปพร้อมเสียงดังรั่นเขาก็รับไม่ได้ร้องไห้โฮออกมา หลายสัปดาห์ต่อจากนั้นหลังสายฝนพัดผ่านไปทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปเขากับเจ้าสควิปก็เริ่มเติบโตตามกาลเวลาเขาได้เลื่อนชั้นและเริ่มเข้าทีมเบสบอลของชุมชนเขาที่ดีใจมากก็จ้องมองตัวเองในกระจกเจ้าสควิปที่เห็นก็อยากมีส่วนร่วมเลยกระโดดพันแข้งพันขาของเขาแต่วิลลี่ที่กำลังอินก็ผลักเจ้าสควิปออกจากนั้นเขาก็เตรียมตัวไปแข่งพอเห็นดิงเขาเลยมาทักทายแต่ดิงก็ทำตัวไม่ว่างไม่รู้ว่ายุ่งอะไรวิลลี่เลยบอกว่านี่เป็นแมตช์แรกในการแข่งขันของเขาและอยากชวนพี่ไปดูเขาแข่งที่สนามแต่ดิงก็ก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือพิมพ์ต่อไปพอเห็นวิลลี่เดินหันหลังไปนั้นก็เห็นว่าวิลลี่ใส่เสื้อเบอร์เดียวกันกับเขาและเมื่อเริ่มการแข่งขันเบสบอลของชุมชนซึ่งดูเหมือนว่าทีมของวิลลี่จะเล่นไม่ค่อยดีนักทำให้โค้ชก็เริ่มตึงเครียดแถมยังเห็นว่าวิลลี่เอาเจ้าหมามาลงสนามด้วยโค้ชเลยสั่งให้เขาไล่มันออกไปวิลลี่ที่อยากจริงจังกับการแข่งครั้งแรกเขาก็สั่งให้เจ้าสควิปไปรอกับพ่อแม่ข้างสแตนเชียร์ซึ่งเขาก็ตวาดและไล่มันออกไปกระทั่งโค้ชเรียกให้วิลลี่ลงไปเล่นเป็นตัวจริงแต่ตอนนั้นเขาก็ได้ยินเพื่อนๆเม้าท์มอยเรื่องดิ้งต่างๆนานาวิลลี่ที่ได้ยินอะไรแบบนี้เขาก็กดดันจนตัวเขาก็เล่นไม่ดีซึ่งไม่ว่ากี่ลูกต่อกี่ลูกเขาก็ตีพลาดกองเชียร์ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มร้องโฮพ่อแม่ก็ลุ้นกังวลไปด้วยทำให้เจ้าสควิปที่เห็นแบบนั้นเลยวิ่งผ่านลงไปทั่วสนามคล้ายว่าจะลงไปช่วยเขาเหมือนทุกครั้งที่ได้เล่นและทำกิจกรรมกับวิลลี่แต่นี่มันเป็นการแข่งขันแบบจริงจังและเป็นการแข่งครั้งแรกของวิลลี่เขาเลยพยายามไล่มันออกไปแต่เจ้าสควิปก็ไม่ยอมไปแถมโค้ชก็เริ่มหงุดหงิดวิลลี่ที่เห็นแบบนั้นเขาก็โมโหขาดสติตีเจ้าสควิปอย่างแรงต่อหน้าทุกคนจนเจ้าสควิปเพื่อนรักก็ร้องเอ๋งแล้ววิ่งออกจากสนามไปขนาดเพื่อนหนึ่งในแก๊งใจแอนที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับส่ายหัวพ่อแม่ที่มองดูก็ตกใจที่ลูกทำแบบนั้นไม่ต่างจากหนูน้อยริเวอร์เธอก็ผิดหวังในตัววิลลี่สุดๆแต่วิลลี่ที่โมโหอยู่นั้นเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปกระทั่งเขากลับมาที่บ้านพยายามเรียกหาเจ้าสควิปก็พบว่ามันไม่อยู่ที่บ้านเปิดดูตามห้องก็ไม่เจอส่วนเจ้าสควิปตอนนี้มันคงเสียใจที่ถูกวิลลี่ทำร้ายเลยเดินหนีไปที่สุสานแต่ว่าตอนนั้นดันมีคนแปลกหน้ามาทำอะไรลับๆล่อๆมันเลยจะเข้าไปดูแต่ว่าชายสองคนนั้นที่ไม่เห็นว่าหมาอยู่ข้างในเลยปิดประตูขังเอาไว้กลับมาที่วิลลี่เขาก็พยายามตามหาเพื่อนรักอยู่นานถามคนน้นคนนี้ก็ไม่พบเลยไปขอร้องหนูน้อยริเวอร์ให้ช่วยตามหาเจ้าสควิปอีกแรงหนูน้อยเลยต่อว่าเขาที่เขาทำกับเจ้าสควิปที่สนามนั่นมันเป็นอะไรที่แย่มากๆเพราะว่าเจ้าสควิปแค่อยากช่วยเขาเธอเลยบอกว่าเธอยินดีจะช่วยตามหาแต่ไม่ได้เห็นแก่เขานะเธอเห็นแก่เจ้าสควิปจากนั้นทั้งคู่ก็ปั่นจักรยานเรียกหาเจ้าสควิปส่วนครอบครัวก็ตระเวนช่วยกันหาอีกแรงพอโทรไปแจ้งหน่วยงานต่างๆจนเริ่มตกค่ำพวกเขาก็ยังไม่พบเจ้าสควิปเลยวิลลี่ที่ใจคอไม่ดีเขาก็เศร้านั่งร้องไห้หน้าบ้านดริงที่เดินผ่านมาเห็นเลยเดินเข้ามาทักคิดว่าหนุ่มน้อยร้องไห้เพราะแพ้การแข่งขันวิลลี่ที่เจอหน้าก็ต่อว่าเขาที่ดริงไม่ได้ไปดูด้วยซ้ำแล้วเอาอะไรมากล้าพูดเขาร้องไห้เพราะเจ้าสควิปหายไป มันโกรธที่เขาตีมันเหมือนที่ดิงวิ่งหนีไปนั่นแหละแต่มันต่างกันตรงไหนรู้ป่ะตรงที่เจ้าสควิปมันไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นดริงที่ฟังแบบนั้นเขาก็พยายามอธิบายที่วิลลี่เชื่อในสิ่งที่เขาล่ำลือกันว่าตัวเขากลัวตายและหนีแหกค่ายออกมาแต่เปล่าเลยเขาไม่ได้กลัวตายเขาหวังที่จะตายมากกว่าซึ่งพูดไปเด็กอย่างวิลลี่ก็คงไม่เข้าใจส่วนเรื่องเจ้าสควิปเขาอยากให้วิลลี่ลองคิดดูดีๆว่ามีที่ไหนที่เขาคิดไม่ถึงหรือที่ไหนที่เขาไม่คิดจะไปหรือเปล่าพอฟังเช่นนั้นเขาก็คิดบางอย่างออกและวิ่งตรงไปที่นั่นพ่อของวิลลี่ที่ออกมาเห็นเลยเดินเข้ามาคุยกับดริงเล่าถึงเหตุการณ์ที่ตัวพ่อจบจากการรับใช้ชาติและมีรายชื่อเป็นทหารผ่านศึกติดมาพร้อมกับขาเทียมหนึ่งข้างรู้อะไรไหมปีแรกเขาใช้ชีวิตแทบไม่ได้ผู้คนจ้องมองมาทำให้ตัวเขามุดหน้าใต้ผ้าห่มแต่แล้วทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปผู้คนลืมเรื่องราวและเราต้องใช้ชีวิตต่อไปก่อนจะบอกต่อว่าลูกชายของเขารักและเคารพดิงมากๆมันไม่ใช่เพราะเรื่องกีฬาแต่เขาเห็นดิงเป็นฮีโร่เห็นดิงเป็นเพื่อนหนึ่งเดียวของเขาและสิ่งเดียวที่เขาต้องการที่สุดคือเพื่อนมาที่วิลลี่ในตอนนี้เขาก็ตรงมาที่สุสานเพราะคิดออกแล้วว่าที่นี่เป็นที่เดียวที่เขาไม่เคยคิดจะกลับมาแต่ในตอนนั้นไอ้ชายสองคนนั้นก็กลับมาที่นี่พอเปิดไปเอาของในห้องนั้นก็พบว่าเจ้าสควิปแยกเขี้ยวใส่พวกมันเลยกำราบและจัดการเจ้าสควิปอย่างแรงวิลลี่ที่เห็นก็ห้ามไม่ทันเจ้าสควิปถูกทำร้ายจนแน่นิ่งแถมไอ้ชายสองคนนั้นยังเตรียมจะเล่นงานวิลลี่อีกคนแต่โชคดีที่ดริงตามมาเจอซะก่อนและเข้าไปจัดการไอ้ชายสองคนนั้นจนหนึ่งในนั้นก็บาดเจ็บพร้อมขู่ให้พวกมันไสหัวไปซะหากครั้งหน้าเขาเห็นว่าพวกแกโผล่มาแถวนี้อีกแล้วก็เขาจะแจ้งตำรวจทันทีจากนั้นพวกเขาก็นำเจ้าสควิปมาส่งที่โรงพยาบาลครอบครัวเพื่อนๆต่างมารอหมอแจ้งการรักษาวิลลี่ที่เห็นมันถูกทำร้ายอย่างรุนแรงเขาก็เศร้ามากหลังจากที่หมอทำการรักษาเสร็จก็ออกมาเรียกให้วิลลี่เข้าไปหาเจ้าสควิปแม่เลยจะตามไปให้กำลังใจลูกกลัวว่าหากเกิดเรื่องไม่ดีกลัวลูกจะรับไม่ไหวแต่ว่าพ่อก็ห้ามไว้บอกว่าวิลลี่โตแล้วเขาเชื่อว่าลูกรับมือได้จากนั้นวิลลี่ก็เดินตัวช้าเข้าไปโดยหมอก็แจ้งว่าเขารักษาผ่าตัดสุดความสามารถที่เหลือก็ขึ้นอยู่ว่าร่างกายของเจ้าสควิปมันจะสู้ไปด้วยหรือเปล่าวิลลี่ที่มองดูเพื่อนรักเขาก็ร้องไห้ขอร้องเจ้าสควิปห้ามตายอย่าเพิ่งจากเขาไปไหนและเขาจะทำอย่างไรหากไม่มีแกอยู่ในชีวิตวิลลี่พยายามร้องเรียกเจ้าสควิปพูดคุยกับมันบอกว่าแกสอนฉันทุกอย่างสอนฉันให้มีเพื่อนสอนฉันให้รู้จักหนูน้อยริเวอร์และสอนฉันเล่นกีฬาซึ่งพอพูดไปวิลลี่ก็ร้องไห้โฮสัมผัสไปที่เพื่อนรักบอกว่าทั้งชีวิตนี้สควิปเป็นเพื่อนรักที่ดีที่สุดขอร้องอย่าจากฉันไปเลยซึ่งวิลลี่ก็ร้องไห้กอดเจ้าสควิปและเรียกชื่อมันอยู่อย่างนั้นครอบครัวที่ฟังอยู่ข้างนอกพอได้ยินเสียงร้องไห้โฮ ก็ต่างพากันเศร้าเป็นห่วงและสงสารทั้งคู่แต่ในตอนนั้นเจ้าสควิปก็ค่อยๆขยับตัวโน้มหน้ามาหาวิลลี่เขาที่เห็นว่าเจ้าสควิปฟื้นก็ดีใจมากรีบขอบคุณเพื่อนรักที่อยู่ต่อเพื่อเขาทำให้ครอบครัวที่เดินมาเห็นก็ต่างดีใจกับปาฏิหาริย์ครั้งนี้ซึ่งเหตุการณ์นี้วิลลี่ก็ได้เล่าว่าแม้ขณะที่เจ้าสควิปบาดเจ็บนั้นระหว่างที่มันนอนแน่นิ่งมันยังสอนเขาอีกเรื่องคือการสอนให้เขาเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งแน่นอนว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปทุกอย่างดำเนินไปตามเข็มนาฬิกาเราทุกคนต้องเติบโตโดยวิลลี่เล่าว่าในชุมชนคนผิวดำนั้นวาโก้เกรซคนที่เพื่อนเคยเล่าว่าพี่ชายคนนี้เล่นกีฬาเก่งมากซึ่งเขาก็ฉายแววเป็นนักกีฬาอนาคตไกลจริงๆแม้แต่ตัวริงที่มีโอกาสได้ดูยังอดชื่นชมฝีไม้ลายมือของเขาไม่ได้วิลลี่กับแก๊งใจแอนทุกคนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มาพร้อมหน้าที่รับผิดชอบวิลลี่สอบได้ทุนเรียนต่อมหาลัยที่ประเทศอังกฤษแน่นอนว่าเขาต้องจากบ้านจากเมืองต้องลาครอบครัวและเพื่อนรักอย่างเจ้าสควิปเพื่อไปทำตามความฝันของเขาเจ้าสควิปหมาน้อยในวันนั้นกลายเป็นหมาแก่ชราเป็นเพื่อนเป็นครูและเป็นครอบครัวที่เฝ้ามองวิลลี่เติบโตและจากมันไปยังที่ไกลแสนไกลจนไม่สามารถมองหากันได้อีกเลยในช่วงพักหลังมานั้นพ่อแม่ได้เขียนจดหมายไปเล่าว่าเจ้าสควิปป่วยเป็นโรคไขข้ออักเสบทุกๆวันมันจะไปรอวิลลี่ที่ห้องนอนพยายามกระโดดขึ้นเตียงแต่ด้วยความป่วยและแก่ชรานั้นมันไม่สามารถโดดขึ้นได้อีกต่อไปพ่อเลยต้องคอยประคองพามันขึ้นไปผ่านไปต่อจากนั้นไม่นานแม่ได้เห็นว่าเจ้าสควิปนอนอยู่บนเตียงของวิลลี่เสมือนว่านอนอยู่เคียงข้างลูกลมหายใจของมันแผ่วเบามันจ้องมองไปที่ห้องนอนของลูกและจากไปอย่างสงบพอได้เขียนจดหมายไปเล่าให้วิลลี่ฟังว่าเจ้าสควิปตายแล้วพอฝังร่างของมันไว้ใต้ต้นไม้หลังบ้านของเราวิลลี่ที่อ่านจดหมายนั้นเขามองว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลยเจ้าสควิปไม่ได้ถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้แต่มันถูกฝังไว้ในใจของเขาตราบชั่วนิรันดร์ต่อมาวิลลี่ได้เป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบรรณาธิการที่มีอายุน้อยที่สุดและเขาได้กลับมาอยู่บ้านเกิดที่รัฐมิสซิสซิปปีโดยไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่คิดถึงเจ้าสควิปเพื่อนรักก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ด ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป